เอ้าหายไปไหนเบิด <laughs> เงียบแท้ โอ้ เต็มลำแล้วนี่ แสดงว่ากำลังจะเตรียมไปส่ง เอาพากันทำอะไร
ทีมตู้ส่งครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผม โอ้ ไปหมดบ่นี่
ไปหมดเลยครับ
กี่ใบ
ยี่สิบสี่ใบครับ
ยี่สิบสี่ใบ
ครับ
เออเอา สวัสดีครับผมทักทายพี่น้องนะครับผ่านทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ แฟนเพจด้วยละกันเด้อครับผมนะคลิปนี้ มาอีกเช่นเคยครับ พอดีถ่ายงานเสร็จจาก ตำบลนาหนองไผ่ชุมพลบุรีครับผมก็เลยแวะ ทางผ่านแวะมาเล่นกับช่างนัท U-Acoustic หน่อยครับโอ้มารอบนี้เจอ ขึ้นรถนะครับ กี่ใบนะยี่สิบสี่ป่ะ
ยี่สิบสี่ใบครับ
เลขขึ้นอีกกี่ใบนี่
เหลืออีกหกใบครับ
อีกหกใบ
ใช่ครับ เหลือหกใบ
โอ้ เราจะไปส่งที่ไหนนี่
ร้านกิติครับอำเภอลำปลายมาศ
ป๊อด ได้ออเดอร์จากร้านกิติแล้วเนาะ
สั่งตั้งนานแล้วเพิ่งส่ง
เออเอา โอ้โลโก้ก็มาแล้ว
มาแล้วครับ
นะฮะ U-Acoustic ครับ
นี่ได้เลย
นี่ฮะ โลโก้สวยงามครับพี่น้องครับผมเป็น
แล้วก็
BV ครับ
ครับเพจหลังด้วย
เพจหลังก็มี
เพจหลังก็เป็นชื่อผมด้วย
เอามาแล้วบ่
ใช่ครับ
เออ แจ่มเลย เพจหลังสเปคคอนครับผมตัวนี้มันเป็นตัว สองพันเก้า บ่
สองพันเก้าครับตัวเริ่มต้น
ตัวเริ่มต้นนะ
ใช่ครับตัวนี้เลย
ไอคนที่เขาดูคลิปนั้นเขาคิดว่ามันตู้พร้อมดอกหรือเปล่า
พร้อมดอก
ใช่ไหม
<laughs> ทักมาคอมเมนต์มีแต่ตู้พร้อมดอกตู้พร้อมดอกอันนี้ไม่ใช่นะครับมันเป็นตู้เปล่าครับ
เออ ตู้เปล่านะพี่น้องเออผมก็แปลกใจเหมือนกันนะทำไมยอดวิวมันดีขนาดนั้นนะ
ใบละสองพันเก้า <laughs> ยอดวิวตอนนี้มันสองแสนสองแสนสี่มั้งเกือบสองแสนสี่
ก็ สองแสนสาม เออสอง เออ
ครับ
อู้ถือว่า ประสบความสำเร็จเลยนะคลิปนั้นนะคลิปที่ที่เราลองเสียงอะ
ครับคลิปนั้นถือว่า ใช่ครับยอดออเดอร์เยอะมาก
เดี๋ยวถ้างั้นเราต้องทำคลิปลองเสียงให้ เอฟ ซี ได้ฟังอีก
ใช่ครับ
นะ
มี เร็วๆนี้นะครับ เอฟ ซี พี่บองործัมนะครับเร็วๆนี้ผมจะ ทำคลิปลองเสียงเป็นดนตรีสดเต็มวงครับเพราะว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อยากฟังเสียงเป็นแนวดนตรีสดเพราะว่า
อ่า
ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปเล่นดนตรีสดกันเนาะ
อ่า
ครับเร็วๆนี้ครับน่าจะเป็นต้นเดือนกุมภา
เออเอา
ครับ
จะเป็นทำเป็นอ่าเป็นของตัวเองเลย
ใช่ครับ
คือออกงานของตัวเองเลย
ใช่ครับ
เออเอาแบบนั้นเลยแจ่มเลย
ใช่ครับ
อ่ะ
เป็นดนตรีสดเต็มวง
โอ้ ได้พักกินข้าวยังนี่
ยังเลยครับ
อันนี้คือผมมาตอนเที่ยงพอดีเนาะ
ใช่ครับ
มามาจากนานาน้องไผ่ก็มาเที่ยงพอดีครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ซีนนะครับซีนซีนที่จะขึ้นรถครับไปส่ง
แต่ที่จริงมันไม่ต้องซีนก็ได้ครับแต่ว่า มันอยากให้มันเสียหายน้อยที่สุดระหว่างขนส่งครับ
อืม
ผมก็เลยต้องซีลแล้วก็รองกระดาษลังเยอะมากไปเอามาจากร้านพี่ชาย
อืม อืม
ครับ
มันมันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะเราส่งร้านนะเพราะร้านเขาจะได้อ่าไม่ตำหนิเรานะเวลาสีมันถลอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ ครับเฮียแกมาเซลอยู่ว่าไม่ต้องซีลก็ได้ แต่มันผมอยากให้มันเสียหายน้อยที่สุด <laughs> ครับ
เออ ก็คือไม่ว่าจะเป็นของทางร้านหรือว่าของพี่น้องนั่นแหละเราต้องเราต้องอ่าซีลให้เขาดีๆ
ใช่ครับ ครับ ถ้าส่งขนส่งก็จะเข้ามุมกระดาษลังให้อย่างดีครับ
นะ
แล้วก็ซีลทับ
อืม อืม
ครับ ให้มันเสียหายน้อยที่สุด
ต้องเป็นอย่างนั้นครับผมนะฮะในการขนส่งนะครับ โอ้ขึ้นเกือบหมดแล้วด้วยนี่
ใช่ครับ
เหลืออีกหกใบเอง
หกใบครับได้แค่หกใบ
แจ๋วเลย
แล้วก็รีบด้วยงานเยอะด้วยครับออเดอร์ก็เยอะเยอะพอสมควรครับ
ตอนนี้เข้ามาอีกกี่ใบนี่
ตอนนี้เข้ามาเพิ่มอีกเกือบยี่สิบใบแต่ผมไม่แน่ใจมันอยู่ใน iPad ผม
ได้ list ไว้ไหม
อันนี้ไว้ list ไว้ใน iPad นะครับ
ต้องต้องต้องมีไอ้อะไรนะไว้ไว้บอร์ดนะ
ใช่ครับ
ไว้บอร์ดไว้เขียนขึ้นงานให้เขาใครเขาด้วยเออ
ไม่งั้นจำไม่ได้ครับ เจ้าหนึ่งหกใบสองใบบ้างสี่ใบบ้างครับ
อืม
แล้วก็มีสอบถามเข้ามาทุกวันครับ
บางเจ้าเขาก็อยากเอาไปลองก่อน
ใช่ครับ
สองใบนี่คือเอาไปลองก่อนถ้าเสียงถูกใจเขาก็สั่งเพิ่มอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ เมื่อกี้ก็โทรมาจากสังขะ
โอ้
สองใบ
สองใบเหมือนกัน
ครับ เมื่อกี้เลยครับโทรมา
เออ เนาะถ้าวิธีง่ายๆถ้าอยู่ไกลกันครับผมอยู่วิธีง่ายๆถ้าอยู่ไกลกันแล้วอยากลองฟังเสียงนะครับก็ผมแนะนำว่าสั่งไปสองใบก่อนก็ได้
ใช่ครับสองใบก่อน
ฮะ ถูกใจค่อยสั่งเพิ่ม
ใช่ครับ อันนี้ไม่บังคับกัน
ไม่ถูกใจก็ไม่ไม่ว่ากัน
ครับ
เนาะมันเป็นไอ้ไอ้นี่ปกติธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ ถ้าอยู่ใกล้ผมอยากให้ฟังเสียงก่อนสั่งครับ ไม่อยากให้สั่งไปแล้วไปฟังเสียงที่นั่นอยากให้มาฟังเสียงที่นี่เลย
อืม อืม
แล้วก็ค่อยสั่ง
อืม
ไม่ไม่อยากให้เอาตู้ไปแบบ ไม่ไม่ถูกใจตัวเองครับ ต้องถูกใจตัวเองก่อนค่อยสั่งครับ
จริง
ครับ
นะ
อยากให้เป็นแบบนั้นครับ
แต่ถ้าอยู่ไกลมากก็ลอง
ครับ
ลองสักสองใบไปฟังก่อน
ใช่ครับ
ใช้เทคนิคนี้ครับ
ใช่ครับ
เนาะใบละ สองพันเก้าร้อยครับพี่น้องครับเริ่มต้น
สองพันเก้าครับ
ก็บางคนเขาถามว่า สองพันเก้าร้อย กับ สามพันหกร้อย เนี่ยมันต่างกันยังไง
ต่างกันตรงที่ตะแกรงครับ ตะแกรงเป็นตะแกรงปั๊มครับ
สามพันหกร้อย จะเป็นตะแกรงปั๊ม
ตะแกรงปั๊มแล้วก็หูจับเหล็ก
หูจับจะเป็นหูจับเหล็ก
ครับ หูจับเหล็กเหมือนทุกค่ายที่เขาใส่กัน
อ่า อืม
แล้วก็ตะแกรงปั๊ม ตอนนี้ตะแกรงปั๊มโรงงานทำให้อยู่ครับ
อ่า
จะส่งมาเร็วๆนี้ครับ ตะแกรงปั๊ม
แต่อันนี้ก็คือ สองพันเก้าร้อย ก็คือตะแกรงฉีก
ใช่ครับ
หูจับไม้ แต่ขอบเหล็กก็ได้นะพี่น้องขอบเหล็กได้อยู่ครับ
ขอบเหล็กครับ
สีระเบิดนะครับแล้วก็เพจครับนี่เพจพร้อมสเปคคอนนะครับนี่
นะ สีระเบิดสวยมาก
โอ้เขาคุมหมดแล้วเนาะเราลืมดูสีระเบิดไอ้ตัวนั้นอายกดีๆเด้ออุ้ยอุ้ย
ช่วย ไปช่วยก่อน
เอาไปช่วยก่อนไป
ครับ
ไม่รองกระดาษก่อนเนี่ย อ่าพี่น้องทาง โซน อ่าเขาเรียกอะไรนะ โซนลำปลายมาศฝั่งนู้นก็หรือไม่พี่น้องที่ดูทางคลิปนะครับ ถ้าอยากได้ของไวก็ ไปซื้อกับร้าน กิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศได้ครับเนี่ยวันนี้ก็ จะไปส่งด้วยกันนี่แหละครับเฮียกิติก็อยากให้ผมไป ที่ร้านด้วยนะครับ พอดีผมถ่ายงานอยู่ที่ชุมพลบุรีครับนาน้องไผ่ครับ ขากลับมาก็เป็นทางผ่านพอดีผมก็เลยแวะมาเออมาดูก่อนว่าน้องเขาขึ้นไอ้ตู้ที่จะไปส่งหรือยัง ก็กำลังขึ้นอยู่พอดีครับผม U-Acoustic ครับเป็น บี วี ครับพี่น้องครับ ตัวเริ่มต้นราคาตู้เปล่า สองพันเก้าร้อย บาทครับ ที่ได้ก็คือ เป็นตู้หูจับไม้ตะแกรงฉีกนะครับขอบเหล็กสีระเบิดแล้วก็เพจหลังครับผมนะครับ ส่วน สามพันหกร้อย ตัวท็อป ที่จะได้ก็คือหูจับหูจับเหล็ก ตะแกรงปั๊มนะครับ เพจหลังนะครับ ขอบเหล็กสีระเบิด ครับผมนะ เพราะมันทำไมต้อง สามพันหกร้อย ทำไมต้อง สองพันเก้าร้อย สามพันหกร้อย มันแพงตรงที่ว่าพวกตะแกรงครับแล้วก็หูจับเหล็กนะครับมันต้องสั่งอุปกรณ์มาเพิ่มนะครับ มันก็เลยมีราคา อากาศก็ร้อน โอ้ยี่สิบสี่ใบ ไปหมดพอดีเลย เอากระดาษรอง กระดาษนี้ต้องใช้เยอะหน่อย สนใจตู้ บี วี ก็ติดต่อได้นะครับ Facebook นัทมิวสิกนะครับผม พิมพ์ภาษาไทยนะครับนอหนูไม่หันอากาศทอทหารวัก แล้วก็มิวสิกครับ อขอบคุณทุกคนนะครับที่ ช่วย อุดหนุนนะครับ support ตู้แบรนด์น้องใหม่ครับ U-Acoustic ทีมงานอยู่ที่บ้านค้อนะครับ ตำบล ทุ่งวัง อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมนะครับ
เอาเสือมาเนาะ
ใส่ไปก่อน
เอาบอกเนี่ยเดี๋ยวเอาเสือกมัดก่อน
หากระดาษมารองเชือกเลยเด้อ เอาเชือกมาก่อน โอ้เดี๋ยวตอนเดี๋ยว เอาไปพักไปหลบแดดก่อนหาเชือกหากระดาษมา ไว้ตรงมุมครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน กิติอิเล็กทรอนิกส์ อีกหนึ่งคลิปแล้วกันครับผมนะฮะ เดี๋ยวไปคุยกับเฮียนิวนะครับ ที่ร้านครับ